คาถาเรียกทรัพย์ เปิดทิ้งไว้ก่อนนอน ในค่ำคืนนี้ ขอให้คุณวางทุกสิ่งที่หนักอึ้งในใจลงชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องการงาน ความเหนื่อยล้าเรื่องเงินทอง หรือภาระหน้าที่ที่ยังค้างอยู่ เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะให้รางวัลกับตนเอง เป็นเวลาที่คุณจะเปิดจิตเปิดใจ รับพรแห่งทรัพย์สมบัติ และดึงดูดความมั่งคั่งให้หลั่งไหลเข้ามา หลับตาลงอย่างเบาสบาย หายใจเข้า ลึกและช้า หายใจออก เบาและยาว ทุกลมหายใจเข้า คือการเติมเต็มพลังใหม่ ทุกลมหายใจออก คือการปล่อยวางเรื่องเก่าๆที่ไม่จำเป็น ลองทำซ้ำอีกครั้ง หายใจเข้า รับความสงบเข้าสู่หัวใจ หายใจออก ปล่อยความกังวลออกไป ทุกครั้งที่คุณหายใจ คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างในใจ เพื่อให้ทรัพย์สมบัติและโอกาสใหม่ๆ ได้ไหลเข้ามา ตอนนี้จงจินตนาการว่า เหนือศีรษะของคุณ มีแสงสีทองเจิดจ้า ละมุน และอบอุ่น ค่อยๆส่องลงมาที่ตัวคุณ เหมือนสายฝนแห่งทองคำที่หลั่งไหลลงมาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด แสงทองนั้นไหลผ่านศีรษะ เข้าสู่หัวใจ อบอุ่นและสงบ พร้อมพลังแห่งความมั่งคั่งที่กำลังเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ ทุกหยดแสงทองที่ไหลผ่าน คือเงินทอง โชคลาภ และความสำเร็จที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณอย่างช้าๆ แต่มั่นคงเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดไหล ค่ำคืนนี้ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ผ่อนคลาย เพียงแค่ปล่อยกายใจให้สงบ แล้วเปิดหัวใจรับพลังของคาถาเรียกทรัพย์ ที่กำลังจะนำพาความร่ำรวยและพรแห่งความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตคุณ เมื่อกายใจของคุณเริ่มผ่อนคลายแล้ว ขอให้คุณตั้งจิตมั่นคง พร้อมเปิดรับพลังแห่งคาถาเรียกทรัพย์ ก่อนเริ่มต้น เราจะกล่าวคำตั้งนะโมสามจบ เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นรากฐานของพลังทั้งหมด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ จากนั้น ขอให้คุณตามเสียงนี้อย่างช้าๆ โอมนะโมพุทธายะ ปรมะสัทโท นะมะพะทะ ธนการังปูชามิ มหาลาภังภวันตุเม อ่านช้าๆ ให้ทุกถ้อยคำไหลไปตามลมหายใจของคุณ คาถาบทนี้เปรียบเสมือนการเปิดขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ โอมนะโมพุทธายะ คือการน้อมจิตถึงพลังสูงสุดแห่งพระพุทธคุณ ปรมะสัทโทนะมะพะทะ คือการตั้งศรัทธาอย่างบริสุทธิ์ ศรัทธาที่ไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้ ธนการังปูชามิ คือการอัญเชิญพลังแห่งทรัพย์สมบัติเข้าสู่ชีวิตคุณ มหาลาภังภวันตุเม หมายถึงขอให้โชคลาภอันยิ่งใหญ่ ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ทุกถ้อยคำที่คุณเอ่ยออกไป คือกระแสพลังที่ขยายออกไปไกล และจักรวาลจะสะท้อนกลับมาเป็นทรัพย์สมบัติ โชคลาภ และความสำเร็จ ลองสวดซ้ำอีกครั้ง ช้าๆ ด้วยหัวใจที่ศรัทธา โอมนะโมพุทธายะ ปรมะสักโท นะมะพะทะ ธนการังปูชามิ มหาลาภังภวันตุเม ขณะที่คุณสวด ลองจินตนาการว่า คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางหีบสมบัติ ที่เต็มไปด้วยทองคำ เงินตรา และเพชรพลอย และทุกสิ่งกำลังส่องประกายเข้ามาหาคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คาถาเรียกทรัพย์มิใช่เพียงแค่ถ้อยคำ แต่เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างจิตของคุณ กับพลังแห่งจักรวาล ทุกคำที่เปล่งออกมา เปรียบเหมือนเสียงกุญแจที่ไขประตูขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ โอมนะโมพุทธายะ คำว่าโอม คือเสียงแรกแห่งจักรวาล เป็นคลื่นพลังที่รวมทั้งสรรพสิ่งไว้ เมื่อเปล่งคำนี้ออกมา ก็เท่ากับคุณกำลังประสานจิตของคุณ กับพลังสูงสุดที่สร้างทุกสิ่งในโลกนี้ นะโมพุทธายะ คือการน้อมใจถึงพระพุทธคุณ ซึ่งเป็นพลังแห่งปัญญา ความเมตตา และความบริสุทธิ์ เมื่อคุณเอ่ยคำนี้ จิตใจของคุณก็จะสะอาด พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา ปรมะสัทโธ นะมะพะทะ ศรัทธาอันสูงสุดคือหัวใจของการดึงดูดทรัพย์ เพราะเมื่อใจคุณแน่วแน่ไม่หวั่นไหว จักรวาลก็จะตอบสนองต่อพลังนั้น และเปิดทางให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาหาคุณ ธนการังปูชามิ คือการถวายความเคารพต่อพลังแห่งทรัพย์ คุณกำลังประกาศกับจักรวาลว่า ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะรับทรัพย์ พร้อมแล้วที่จะดูแลและใช้ประโยชน์จากมัน เพื่อความสุข ความมั่นคง และความดีงาม มหาลาภัง ภวันตุเม คือคำขออันศักดิ์สิทธิ์ ขอให้โชคลาภอันยิ่งใหญ่ มาสู่ข้าพเจ้าในบัดนี้ เมื่อคุณสวดคาถานี้ด้วยความศรัทธา คุณไม่ได้เพียงแต่ขอ แต่คุณกำลังปรับคลื่นจิตของคุณ ให้สอดคล้องกับคลื่นแห่งความมั่งคั่ง ลองนึกภาพว่าจักรวาลคือมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยสมบัติ และจิตใจของคุณคือแม่เหล็ก เมื่อคุณสวดคาถานี้ แม่เหล็กในใจของคุณจะยิ่งใหญ่ขึ้น และดึงดูดสมบัติจากทุกทิศทางเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น ทุกคำสวด ทุกลมหายใจกำลังทำงานเหมือนแรงดึงดูดที่จะพาคุณเข้าใกล้ทรัพย์สมบัติมากขึ้น ทุกนาที ทุกวินาที คืนนี้เมื่อคุณฟังและสวดตาม คุณจึงไม่ได้เพียงกำลังสวดคาถา แต่คุณกำลังปลุกโชคลาภและความสำเร็จในจิตวิญญาณของคุณเอง เมื่อคุณได้ซึมซับความหมายของคาถาเรียกทรัพย์แล้ว ตอนนี้ขอให้คุณค่อยๆ กลับเข้าสู่ความสงบในใจอีกครั้ง นั่งหรือนอนอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้า ช้าๆ และลึก หายใจออก เบาๆ และยาว จงรู้สึกว่าหัวใจของคุณเบาสบาย และพร้อมที่จะเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง โอมนะโมพุทธายะ ปรมะสัทโธ นะมะพะทะ ธนการัง ปูชามิ มหาลาภัง ภวันตุเม สวดช้าๆ ทุกถ้อยคำเปล่งออกมาอย่างมีพลัง และเมื่อสิ้นเสียงสวดหนึ่งรอบ ให้คุณเงียบสงบ และหายใจเข้าออกอย่างมีสติ ตอนนี้ลองจินตนาการว่า คุณกำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่ปูด้วยทองคำ เส้นทางทอดยาวไปไกลสุดสายตา ทุกย่างก้าวที่คุณก้าวเดิน พื้นทองคำเปล่งประกายแวววาว ราวกับยืนยันว่าทรัพย์สมบัติกำลังเป็นของคุณ รอบตัวคุณ ปรากฏหีบสมบัติ ห่อผ้าเงินทอง และถุงทรัพย์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ละหีบค่อยๆ เปิดออก แสงทองเจิดจ้าส่องออกมา และภายในเต็มไปด้วยทองคำแท่ง เหรียญเงิน และอัญมณี ทุกสิ่งกำลังไหลเข้ามาหาคุณ เหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันหยุดไหล เงินทองหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิต เข้าสู่บ้านเรือน เข้าสู่ครอบครัวของคุณอย่างต่อเนื่อง สวดคาถาซ้ำอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับภาพความมั่งคั่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้า โอม นะโมพุทธายะ ปรมะสัทโธ นะมะพะทะ ธนการังปูชามิ มหาลาภังภวันตุเม ขณะที่คุณสวด ลองสัมผัสความรู้สึกว่า ทรัพย์สมบัติไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในมือคุณ กำลังเข้าสู่บัญชีธนาคารของคุณ กำลังแปรเปลี่ยนเป็นโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตคุณ ยิ่งคุณสวด ยิ่งคุณเชื่อมั่น กระแสพลังแห่งโชคลาภก็ยิ่งแรงขึ้น และยิ่งทำให้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดกลายเป็นของคุณในที่สุด หลับตาลง หายใจเข้า อย่างลึก หายใจออก อย่างยาว จิตใจของคุณนิ่ง สงบ และพร้อมที่จะเปิดรับ ลองจินตนาการว่า เบื้องหน้าของคุณคือประตูทองคำบานใหญ่ ประตูนี้เปล่งแสงเจิดจ้า สวยงามยิ่งใหญ่ และสง่างาม ประตูนี้คือ ประตูแห่งโชคลาภและทรัพย์สมบัติ ซึ่งรอให้คุณเปิดออก แต่การเปิดประตูนี้ไม่ใช่ใช้แรงมือ แต่ใช้พลังของจิต และถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ โอม นะโมพุทธายะ ปรมะสัทโธ นะมะพะทะ ธนการังปูชามิ มหาลาภังภวันตุเม ทุกถ้อยคำเหมือนเสียงกุญแจไขกลอน เสียงแรกทำให้บานประตูเริ่มสั่น เสียงที่สองทำให้แสงทองลอดออกมา เสียงที่สามประตูค่อยๆ แง้ม และเสียงสุดท้าย บานประตูทองคำค่อยๆ เปิดกว้างอย่างสง่างาม เมื่อประตูถูกเปิดออก คุณจะเห็นด้านในเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งทรัพย์สมบัติ มีเหรียญทองมากมายร่วงหล่นดุจสายฝน มีธนบัตรลอยมาในอากาศอย่างอิสระ มีอัญมณีระยิบระยับพร่างพราว ทุกสิ่งกำลังทะลักออกมาจากประตูนั้น และหลั่งไหลตรงเข้ามาหาคุณ จงเปิดใจ ยอมรับด้วยความศรัทธา บอกกับตนเองเบาๆว่า ข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ที่จะรับโชคลาภและความมั่งคั่งทั้งหมดนี้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ และปัญญาอันสว่างไสว ตอนนี้ให้คุณสวดคาถานี้อีกหนึ่งรอบ เพื่อยืนยันการเปิดประตูโชคลาภ โอม นะโมพุทธายะ ปรมะสัทโธ นะมะพะทะ ธนการังปูชามิ มหาลาภังภวันตุเม เมื่อสิ้นเสียงสวด ประตูแห่งโชคลาภจะเปิดกว้างอย่างถาวร และพลังแห่งความมั่งคั่ง จะไม่เพียงแค่ไหลมาในคืนนี้ แต่จะไหลเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง ทุกวัน ทุกคืน ไม่สิ้นสุด ค่ำคืนนี้ คุณได้เปิดใจเปิดกายและเปิดจิต รับพลังแห่งโชคลาภและทรัพย์สมบัติ คุณได้สวดคาถาเรียกทรัพย์หลายรอบ และจินตนาการเห็นทรัพย์สมบัติไหลมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เราจะสรุปสิ่งทั้งหมด และนำพลังนี้ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ด้วยคาถาเพื่อความสำเร็จนิรันดร์ Sampacicchāmi หา ฤา ฤา Sampacicchāmi. มะอะอุ นะโมพุทธายะ Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī vira'itthiyo virasuddho virapuriso virasabbasiddhi viracittaṃ viradassanaṃ viraloke viradevatiko virabrahmā virabuddhā viradhammā virasaṅghā virati vīracarāmi. Buddhasaṃmi dhammasaṃmi saṅghasaṃmi. เมื่อคุณสวด ลองจินตนาการว่า พลังแห่งความสำเร็จกำลังซึมซับเข้าสู่ทุกอณูของร่างกาย ทุกลมหายใจ ทุกจังหวะหัวใจ และทุกความคิดของคุณ ค่ำคืนนี้คุณไม่ได้เพียงหลับตาเพื่อพักผ่อน แต่คุณได้หลับตาเพื่อปลุกโชคลาภและความสำเร็จนิรันดร์ เงินทอง โชคลาภ โอกาส และความมั่งคั่งกำลังไหลเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง และเมื่อคุณตื่นขึ้น พลังนี้จะอยู่กับคุณตลอดไป ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำ จะเป็นไปเพื่อความมั่งคั่งและความสำเร็จด้วยความสุขและสันติ คืนนี้ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะรับโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความสำเร็จนิรันดร์ ด้วยใจที่สงบ บริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยศรัทธา หลับตาลงอย่างเบาสบาย หายใจเข้า ลึกและช้า หายใจออก เบาและยาว ทุกลมหายใจเข้า คือการเติมเต็มพลังใหม่ ทุกลมหายใจออก คือการปล่อยวางเรื่องเก่าๆ ที่ไม่จำเป็น ลองทำซ้ำอีกครั้ง หายใจเข้า รับความสงบเข้าสู่หัวใจ หายใจออก ปล่อยความกังวลออกไป ทุกครั้งที่คุณหายใจ คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างในใจ เพื่อให้ทรัพย์สมบัติและโอกาสใหม่ๆ ได้ไหลเข้ามา ตอนนี้จงจินตนาการว่า เหนือศีรษะของคุณ มีแสงสีทองเจิดจ้า ละมุน และอบอุ่น ค่อยๆ